6ราศีสายนาคราช สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน หากท่านเป็นคนราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีเมถุน ราศีพฤษภ ราศีมีน ราศีกุมภ์ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นราศีที่อยู่ในสายนาคราช ที่มักมีการงานและการเงินที่ดี แต่ท่านมักเหน็ดเหนื่อยกับความรัก หากเป็นเช่นนั้นให้ท่านขอพรในเรื่องความรัก ขอให้ลูกได้คู่ครองที่ดี ส่งเสริมเกื้อหนุนกัน ให้อยู่ด้วยกันแล้วก้าวหน้ามีความมั่งคั่งร่ำรวย ชีวิตมีแต่สุขไม่มีทุกข์ไม่เหน็ดเหนื่อย ขอให้พรอันประเสริฐนี้จงเกิดขึ้นกับท่าน จริงหรือไม่กรุณาคอมเมนต์มาบอกกล่าวกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม